สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่จบง่ายๆ เคลมบัวขาว เรียนมวยที่เขมร รองประธานมวยกัมพูชาเคลื่อนไหวอีก หลังไทยทำสถิติโลก สื่อกัมพูชาใส่ข่าว บัวขาวเรียนมวยที่เขมร จากกระแสดราม่าที่ทางประเทศกัมพูชา หรือแคนโบเดียเจ้าภาพซีเกม 2023 ตัดสินใจเปลี่ยนชื่อการแข่งขันกีฬามวย มวยไทย เป็นกุนขแมร์โดยอ้างว่าเป็นกีฬาที่เป็นต้นแบบของมวยไทย ใช้สำหรับการแข่งขันครั้งนี้ ซึ่งก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอย่างต่อเนื่อง ต่อมาวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 66 ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันมวยไทย รัฐบาลไทยและกองทัพบก มอบหมายให้ ร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆหรือบัวขาว แสดงศิลปะไหว้ครูไทย นำกำลังพลกองทัพบกจำนวน 3,660 นาย ร่วมแสดงและถ่ายทอดความภาคภูมิใจในศิลปะของชาติ เบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์บุรพกษัตริย์ และบันทึกสถิติโลก กินเนสเวิลด์เรคคอร์ด โดยมีมัวริซิโอ สุไรมาน ประธานสภามวยโลก WBC ยังให้เกียรติเดินทางมาเป็นสักขีพยานด้วย ล่าสุดเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ นายสเรจันทร รองประธานกิตติมศักดิ์สหพันธ์มวยกัมพูชา คนที่เคยประกาศให้รางวัลคนชนะบัวขาว ก็ได้มีการโพสต์ข้อความเกี่ยวกับกุนโบกาตอ อีกหนึ่งศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวของกัมพูชาว่า กุนโบกาตอได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ โดยตัวแทนยูเนสโกในเดือนพฤศจิกายนปี 2022 ซึ่งไม่ทราบว่ามีจุดประสงค์ใดจึงได้โพสต์ นอกจากนี้ยังมีเว็บไซต์สื่อสปอร์ตมีเดีย สื่อของทางประเทศกัมพูชา ได้โพสต์เฟซบุ๊กรูปบัวขาว พร้อมระบุว่า บัวขาวเคยมาเรียนมวยกัมพูชา แต่ไม่เคยเผยแพร่มวยกัมพูชา กลับไปเผยแพร่มวยไทยแทน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามท็อปปิก .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ